ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีทำน้ำตกหมูแบบไม่ต้องย่างครับทำง่ายๆ ไปดูกันเลยครับ หมูนี้ผมซื้อมาหนึ่งกิโลเป็นหมูแบบหมูติดมันครับ เราก็มาหั่นแบบไม่ต้องหั่นให้บางนะครับให้มันหนาๆเลยไม่ต้องไปให้มันบาง ครับประมาณนี้ ถ้ามันใหญ่เราก็ตัดครึ่ง ครับ แล้วเราก็มาหมัก สักกะประมาณเราสัก น้ำปลาสักครึ่งช้อนแล้วก็ จะมีผงปรุงรสครับ ผงปรุงรสนี่ใส่ช้อนหนึ่ง ครับ แล้วก็ขยำขยำให้มันทั่วๆแล้วก็ เราจะปล่อยทิ้งไว้สักสามสิบนาที ครับประมาณนี้ ขยำขยำให้มันมันเข้าเข้าเนื้อ แล้วเราก็มาหั่น ผักชีต้นหอมผักชีฝรั่งครับสามอย่าง คือสูตรนี้เป็นสูตรแบบทำขายนะครับเนื้อนุ่มอร่อย รับรองขายดีแน่นอนครับไม่ต้องเสียเวลาไปย่างไฟครับ แล้วก็ หอมแดง หอมแดงหนึ่งหัว ครับก็หั่นประมาณนี้ พอเราหั่นผักเสร็จเตรียมอะไรเสร็จหมูที่เราหมักไว้ก็ได้พอดีครับ ครับหลักๆที่เตรียมก็มีข้าวคั่วหนึ่งช้อน แล้วก็พริกป่นหนึ่งช้อน หอมแดงผักชี ผักชีฝรั่งต้นหอมแล้วก็ใบสะระแหน่ แล้วก็น้ำปลาน้ำมะขาม มะนาวพริกแห้งทอดกรอบ ครับ แล้วก็เราก็มาตั้งกระทะกันแล้วก็ใส่น้ำมัน ครับ พอน้ำมันเดือดแล้วเราก็ใส่หมูลงไปทอดเลยครับ ให้เปิดไฟกลางครับ ไม่ต้องเปิดไฟแรงมาก ก็ใช้เวลาทอดไม่นานครับ แป๊บเดียว แค่กลับเรื่อยๆให้เนื้อหมูมัน ข้างนอกเหลืองนิดๆ เราจะไม่ทอดให้สุกนะครับ แต่ว่า พอแบบ ข้างข้างนอก เหลืองๆ แต่ข้างในแบบเป็น มันจะออกเป็นแดงๆยังแดงๆอยู่ นะเราก็กลับไปเรื่อย สุกสักประมาณครึ่งทางอะไรอย่างนี้ แต่ข้างนอกให้มันแบบพอเหลืองๆ อันนี้ก็ใกล้เกือบจะได้แล้วครับ ก็ประมาณนี้กลับไปเรื่อยๆ ครับ แล้วก็กลับไปเรื่อยๆ กลับบ่อยๆครับ นี่ก็เริ่มน่าจะใกล้ได้แล้ว เริ่มเหลืองแล้ว ครับ อย่าทอดแบบปล่อยทิ้งไว้นานครับ เรากลับบ่อยๆ เราทำแบบนี้รับรองว่าหมูเรานุ่มกว่าใช้ย่างแน่นอนครับ ถ้าเราทำขายเราก็สามารถทอดไว้ทีละเยอะๆได้ครับ ครับประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วครับ แล้วเราก็จะมาเตรียมหั่นกันครับผม ชอบแบบชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็ตามใจชอบเลยครับ ครับประมาณนี้ข้างในยังแดงๆอยู่นะครับ แต่เราจะมีขั้นตอนต่อไปที่ทำให้ หมูเราสุก ครับ สุกแน่นอนครับ นุ่ม อร่อย ดูข้างในมันยังแดงๆอยู่แต่ไม่ต้องกลัวครับเรามีวิธี จะทำให้มันสุกและขั้นตอนต่อไปครับ ถ้าใครต้องการอยากจะทำขายลองไปปรับใช้ดู รับรองว่าหมูท่านนุ่มแน่นอนครับ ครับหั่นเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราก็ตั้งกระทะกัน ใส่น้ำไป สัก หนึ่งทัพพีก็ได้ครับหนึ่งทัพพีพอประมาณ กะเอาประมาณนี้ครับ พอน้ำเดือดเราก็ใส่ผงปรุงรสลงไป คนคนคนให้ผงปรุงรสมันละลาย ครับ แล้วเราก็จะใส่หมูลงไป ครับ ใส่หมูลงไปเคี่ยวในน้ำ ผงปรุงรสครับ แต่เราจะไม่ทำให้น้ำมันแห้งนะครับ ให้มันมีแบบน้ำน้ำ ครับ ก็ประมาณนี้ก็น่าใกล้จะได้แล้ว รับรองหมูสุกแน่นอนครับ แล้วเราก็ปิดไฟ ใส่มะนาวครับ มะนาวนี้ใส่ก่อนมันเลยครับ หนึ่งลูก หนึ่งลูกก็พอ เพราะว่าเรามีน้ำมะขามเปียกอีก รสชาตินี้เราสามารถปรับใช้ได้นะครับ ว่าแต่ละคนก็ ชอบเปรี้ยวชอบหวานไม่เหมือนกัน แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปหนึ่งช้อน แล้วก็ผงชูรสครับ ตามใจชอบเลยครับ ผงชูรสใส่มากใส่น้อย แล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งช้อน น้ำมะขามหนึ่งช้อน น้ำปลาหนึ่งช้อน ข้าวคั่วหนึ่งช้อน ครับ แล้วก็คนๆให้เข้ากันครับ แล้วค่อย ใส่พวกหอมพวกอะไรทีหลัง หอมเราจะได้ไม่เละ ไม่ช้ำดูน่าทาน แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีผักชีฝรั่ง แล้วก็หอมแดงลงไปครับ พอประมาณไม่ต้องใส่เยอะมาก แล้วก็ตามไปด้วยสีสันครับ พริกแห้งทอดกรอบ แล้วก็ใบสะระแหน่ ใบสะระแหน่นี้เราไม่หั่นนะครับ เด็ดใส่เป็นใบไปเลย ครับ ก็ประมาณนี้ เครื่องปรุงก็เหมือนเครื่องปรุงลาบทั่วไปครับ คือ เราก็ไปปรับใช้ว่าเราชอบรสชาติแบบไหน ชอบหวานชอบเปรี้ยวชอบ เค็มชอบอะไรเราก็ไปปรับ ใช้ได้ครับ แต่เทคนิคการทำทำยังไงให้หมูเรา ไม่เหนียวนุ่มน่าทานรสชาติเข้มข้นอร่อยถึงเนื้อใน ลองไปทำแบบนี้ดูครับ ท่านจะได้ น้ำตกหมูที่อร่อยน่าทานแน่นอนครับผม พร้อมเสิร์ฟครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม